สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยเนาะ มื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัด อ่าปู่หนองหลักเนาะเพื่อที่สิมาตามตัวเลขแนวทางของปู่เนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่งวดที่แล้วก็ได้เข้าเนาะ เข้าศูนย์ห้า และงวดนี้เราก็สิบ่พลาดที่สิมาตามเอาตัวเลขแนวทางเนาะ มาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทุกคนเนาะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไปสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะ ว่าปู่สิมีตัวเลขแนวทางให้เราตัวใดเนาะ สิจับคู่ให้เราตัวใดฟันเน้นไปที่ตัวใดเนาะเราก็ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลย
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ
จ้ะเจริญพรจ้ะเจริญพรจ้ะ
กราบนมัสการปู่
จ้ะมาเนาะปูเนาะเหล็ก
อืมเลขสวด
สวดแตก
เลขสวดแตก
เกือบสามตัว
อืม
ได้สามศูนย์ห้าเขาสองตัวแล้วพี่น้องเนาะมาตามต่ออีกงวดงวดนี้สวดอีกบ่ค่ะ
เขาเป็น โอ้นะวันนัดกันผู้ใหญ่บ้านวันวันอังคารวันพุธคนไหนเลยไป
เออวันอังคารกับวันพุธ
อืม
จ้ะ
มาดูเพิ่นสิพาไปมื้อใด
จ้ะเอาพี่น้อง
อันปู่อ่อนเอาหยังไปสวดครับ
ไปทีแรกเอาไถ พานไถทำ
ผ่าน
พานพาน
พานไถ
โอ้สวด
ไทยสมัยโบราณ
เออสมัยโบราณรุ่นแรก
สวดผ่านไทยเนาะ
ครับ อืม
เที่ยวสองเที่ยวสองนี่ อยู่บ้านชัยว่านเอาเชือกผูกคอที่เพิ่นที่ตายเน่าไป
โอ
โอ้
อะไรตัวเดี้ยวกัน
ส้นส้นกันเลยแม่นบ่ครับตัวเดียวกันเลย
อืมตัวเดียวกัน
เสือกผูกคอตายพุ่น
เออ
เชือกผูกคอ
ครับ
อืม
แล้วอันงวดที่สิมานี่ปู่เสียหยังไปสวดครับ
พานไถได้พานไถอันอันใหม่มีอันใหม่ได้อันให้ม่มา
โอ ได้ผ่านไถอันใหม่แล้ว
โอ้อันใหม่
อืม
โอ้อย่าลืมนะปู่ซั่นเด้อ
อืมเดี๋ยวส่งไลน์ไปให้เบิ่ง
ครับครับ
<laughs>
คันคันบ่ได้มาส่งได้ไปเดี๋ยวก็สิลงให้แฟนคลับเพิ่นเบิ่งเก่าล่ะปู
อืม วันนี้
ครับ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาครับบัดนี้
ปู่หนองหลัก
ครับ
อืม
อืม
เลขย่านมันเป่า
เออ
งวดนี้บ่ค่ะ
อันใดก็ปู่งวดนี้บ่ คิดว่าสิมาเป่าบ่ปู่หรือจั่งใด
ย่าน คือเลขยังบ่ออกเป็นไปได้หมด <laughs> เลขมันยังบ่ออกอีหยังก็เป็นไปได้มีทั้งหลุดทั้งเข้า
เออแม่นครับ
แม่น
<laughs>
อืม
เลขยังบ่ออกเป็นไปได้หมดซุโต ตอนนี้ แนวทางของผู้ใดเป็นคือหมดช่วงนี้
ค่ะแม่นแม่น
ช่วงใหม่ๆเนาะครับ
<laughs> เลขยังบ่ออก เลขบนหลักสองสามสี่ใส่ เอาสี่ห้าหกมาใส่ จับคู่ สองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สามหก สี่สี่ สี่ห้า สี่หก มันชนสี่เด่นบนชนสี่ ชนสี่จะมาบ่มา ลองสาม เลขบน
อ๋อ
เดี๋ยวเน้นเน้นตัวนี้เน้นเน้นตัวชนก่อน
เน้นสี่เนาะปู่
อืมเน้นตัวชน
รองสาม
ดับ ดับห้า
อืม
ดับเจ็ด เจ็ดมาได้แค่หลักร้อยบน
เก็ตมามาได้แค่หลักร้อย
อืม
เก็ตนี่ดับบนบ่ค่ะ
ดับบนดับหลักสิบหลักหน่วยแต่หลักร้อยบ่ดับ
อืม ห้ากระดับบ่ค่ะ
อืม ดับ
ห้ากับเจ็ดดับ
อืม ดับบนตัด อืมไงล่ะตัด ตัด ตัด ตัดเลขดังงวดที่แล้วออกหมดเลย
อืมเงินแล้ว
ให้เน้นตัวนี้เน้นชุดนี้แล้วเนี่ย หาลอตเตอรี่ไว้
อ๋อ
เน้นติดสี่
เน้นที่สี่
สองสี่สามสี่นะครับเป้าสี่สี่
สี่สี่
อืม มีเลขอยู่สี่ตัวติดสี่
สี่หก
อืมให้ว่าเด่นสี่งวดนี้
อืมถ้าสามมาเลยตัวเดียว สองตัว
คันสามารถเออ
เป็นสามสี่สามหกทันทีแมันบอกครับปู่
อืม มันเด่นสองตัวนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
เพราะตัวนี้เป็นตัวรอง
อันนี้เป็นชุดบนเนาะค่ะเนาะ
อืม มันเด่นชนกัน ชนไม่ได้ มันจะมาบ่มาชนตัวนี้
โอ้ชนสี่ก็เลยเด่นสี่
อืม ถ้าตามแต่เก่าสูตรนี้ มานะ เนี่ยจะรุดก็บ่แน่
ค่ะ แนวทางตัวนี้เนาะ
อืม จะมาบ่มาครับมันยังเลขยังบ่ออกเป็นไปได้ทั้งเข้าทั้งบ่เข้า
ค่ะ
ต่อไปล่าง ล่างนี่ห้าหก ห้าหกเอา สาม สอง หนึ่งมาใส่
คือเปียก อืม
ล่างห้าสาม
คือเปียกกระดาษคือเปียก
ห้าสอง
เป็นไงฝน
อยู่ในห่อเลยนะ
ห้าหนึ่ง หกสาม หกสอง หกหนึ่ง ล่างนี่เน้น
เน้นหก
เด่นหกเลขดังในดับ ดับแปด
ล่างดับแปด
ดับแปดบ่ชนหยังเลย ตัดตัวที่ออกแล้วอ๋อตัดตัวนี้ เน้นไปตัวนี้แล้วเนี่ย
เน้นหกหนึ่งบ่ปู่
อืมตัวนี้ตัวรอง
รองหกสอง
อืม
หกสาม
ลงหกสองหกสาม
พิจารณาดึงหาลอตเตอรี่ไว้ผู้ใด
อืม
อืมครับ
<coughs> ไปหาดึง
เบิ่ง
ไปหาซื้อเอาเด้อลอตเตอรี่
ถ้ามักก็หาลอตเตอรี่ไว้บ่มักก็ผ่าน
แม่น
เลขเขาได้ลดได้
มักกะจับบ่มักกะผ่านบ่ว่ากันเนาะ
อืม ชุดชุดดับนี่ดับทุกงวดบ่ค่ะปู
ดับ
ดับทุกงวด แต่ว่าตัวนี้มันได้ตัวเก่าเลขดับ
อืม
ล่างดับแปดได้ตัวเก้า
ล่างดับแปดคือเก่า
อืม
เด่นหกดับแปดเนาะล่าง
อืม
งวดนี้คำนวณได้แปดคือเก่า
อืม
บนได้ห้า
กับเจ็ด
เจ็ดเจ็ดนี่มาทำมาได้
สรุปแล้วบนนี่ปูวงกลมไปสี่หางแม่นบ่ครับปู
อืม เอาเน้นสี
สามหกเป็นตัวร่อง
อ่า
ค่ะเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเนาะ
หาลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
ถ้ามักก็หาลอตเตอรี่ <laughs>
ถ้ามักก็หาลอตเตอรี่ไว้ปูว่านะคะ
ครับ
อืม
อืม
บ่มักก็ปล่อยผ่านเลย
ปูมักส่วนตัวเด้อครับ
อืม
ที่มีสองสี่สามสี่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 หกสามหกเป็นตัวรอง
อืม
แต่ว่าอั่นปูก็มักสิตัดซุ่มใดปูตัดมักสิออกตัวนั้นเด้อ เอฟซี
อืม
อืม
มาดูเลขดับ ดับอยู่บ่
ตัดตัวใดออกตัวนั้นเนาะ
อืมกอง
แต่ว่าแต่ว่าเลขดับนี่งวด
กอง
ใส่ละ
ที่ผ่านมาก็ดับอยู่อยู่เนาะค่ะเนาะ
อยู่บ่
อยู่
ค่ะ
บ่
เลขดับสูตรนี่หลุดมาสองงวดหลุดมาหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าเลขดับสูตรห้านี่เพิ่งออกมาสองงวดแค่นั้น
อืม
ครับ
ค่ะ
อืมมาดูงวดนี้จะดูบ่แต่ว่ามันก็เป็นไปได้เพราะกองสลากเขาบ่มีเลขดับ
ครับแม่นปูดับส่วนตัวซื่อๆเด้อ
แม่น
เออ
เอฟ ซี เด้อ
สูตรนี้ยังหลุดมาสองงวดเลขดับตัวนี้
ขอเด้อ
อันนี้มันเบิดแล้วนี่
อืมเพราะมันบ่แน่นอน
ครับ
นี่ก็ซื้อใหม่อันไหนซื้อใหม่
เลขล่างดับแปดอ่าลองหาลอตเตอรี่ไว้ผู้ใดมัก
อืมมันเอ้าทิปเอา
อืม ลองเทียบกันดูกับเลข
ลบหลัง
หลายๆหลายๆสำนักสำนักต่างๆลองเทียบดู
ไม่ต้องไปกินครับ ครับ
นี่ก็
อืมถ้ามักก็จัดไป
สองสี่สามสี่
อืม
สี่สี่
อืม
สี่หกลองสามหก
อืม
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 ล่าง
ศูหนึ่งเอ้ยหกหนึ่ง
วิ่งไปที่หก วงกลมเม็ดเดียวหกหนึ่งรองหกสาม
อืม
หกสองหกสาม
ครับ
อืมพิจารณาเบิ่ง
เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะมักตัวใดก็ไปจับสลาก
อืม
เอาครับนี่ทั้งปูปูเขียนจากตัวน้อยจักน้อยนะครับ
กินแบ่งกันได้
อืม
ยังแอดก็เลยหลอกให้ เอฟ ซี เบิ่งใหม่นะครับเอาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับ
อืม
ตัวเลขแนวทางของปูน้องหลักเอาล่อเนาะปูเนาะล่อไอ้ปูเสียเอาอัน
อืม
ของโบราณไปสวดเนาะปูเนาะ
อืม
ครับ
มันเป็นอีหยังก็
อัน
อัน
พีดโบราณไทยโบราณ
อืม
ผิดโบราณ
อืมภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังล่ะคือปู
ใบเบิก
ใบเบิกเออใบเบิกภาษาอีสานเขาก็เอิ้น
ใบ ใบเบิกใบเบิกบูฮานเนาะ
อืม
พีดภาษาอีสานเอิ้นใบพีดไถนาสมัยโบราณ
อืม
ใบไทย ใบไถนา
ภาษาไทยใบเบิกปูว่าก็ถือว่าแตกเนาะปูเนาะเลขสวดเมื่อกี้เนาะปูเนาะ
อืม
อาด
โดน
สามได้สามศูนย์ห้าที่ปู
อืม
โอ้
สองปีแล้วได้เลขหลวงปู่แกสวดมา
อ่
ครับ
อืม
บ่เข้า
า
อืมถือว่าแตกงวดเมื่อกี้เนาะปูเนาะ
เออ สองปีแล้วได้
เอางวดวันที่หนึ่งสิถึงนี่ให้แตกอีกเนาะปูเนาะให้ปังๆอีกเนาะปูเนาะ
อืม
ค่ะเอาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเดอร์ค่ะ
ครับ
ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนะคะเนาะค่ะสาธุค่ะ
ครับ
สาธ
สาธุคร
เฮงเฮง
ุ
ับ
รวยรวย
เอาละเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะหลังจากได้เบิ่งได้ชมเนาะตัวเลขแนวทางของปู่หนองหลัก ถ้ามักก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเนาะถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงแห่งใจให้กับทางช่องได้หาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆเนาะมาฝากมาต้อน เอฟ ซี เฮาทางช่องทุกคนเนาะเอา เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลา เอฟ ซี ทุกคนไปก่อนเนาะเอาไว้พบเจอกันคลิปต่อไป สบายดี